โอเคครับพี่ก็สู่ RyoSurprise ผมมา วันนี้ทุกคนเลิกงามยามดีครับ วันที่ สอง สิงหาคมก็วันนี้ครับเป็นวันที่ว่าเขาได้ทำการปล่อยเพลงใหม่ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้แอท ก็เป็นซิงเกิลที่ สิบสอง นั่นเองทุกคน ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลง Next Girl อ่า คนที่จะติดเพลงของซิงเกิลที่ สิบสองเนี่ยก็คือเป็นคนที่ว่าได้คะแนนโหวตจาก จี อี ครั้งที่ สาม นั่นเอง ซึ่งเพลงนี้นะครับ Next Girl เนี่ย คนที่เป็น center คือเหมย อืม แล้วรัตตี้ก็ติดเพลงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแบบเรื่องงามยามดีที่แบบว่าเราจะได้เห็นรัตตาแบบติดเพลงอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นครับเราก็จะมาทำการ reaction กัน ซึ่งเพลงเพลงเพลง Next Girl เนี่ยก็คือเพลง KinouYoriMottoSuki อ่า หรือถ้าเป็นชื่อไทยก็คือชอบเธอมากกว่าเมื่อวาน อ่า ถ้าสมมติผมพูดผิดขอโทษมาที่นี้ด้วยครับ มาเริ่มฟังกันเลย รอรอดูนะว่าแบบว่าเออรัตตาจะออกมาแบบในจะอะไรยังไงแต่แบบผมก็แอบแบบเห็นแบบภาพหลุดนิดๆจาก teaser แล้วแบบรัตตาน่ารักมากเลยนะ อืม <laughs> มาดูเลยครับ โอเค อู้ผมชอบโลโก้เพลงนี้นะ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรัตตา โหเห็นรัตตาใน เอ็ม วี รู้สึกแบบภูมิใจว่ะ โอ้โอ้โหรัตตาทำไมอยู่กับพี่อยู่นะ อืม เหมย อ่า โอ้โห <laughs> มีน อืม อุ้ยรัตตา ทำไมรัตตาสวยจังเลยอะเพลงเนี้ย <laughs> อุ้ย mini heart เลยครับ เกินปุยมุ้ยอะ โอ้โหโย อืม อืม อย่าอย่าชี้บ่อยใจไม่ดีครับ <laughs> อุ้ยรัตตา ทำไมฉันรัตตาน่ารักมากเลยนะเพลงนี้เอาจริงๆไหนเต้นอยู่นี่ไอ้นี่อยู่นี่เต้นอยู่ข้างหลังนี่เออ โอ้ผมชอบชุดเซมเพลงนี้นะสวยดี อืม ไหนรัตตาอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่โยกอยู่นี่ <laughs> อืม โอ้โห อุ้ยรัตตา อืม <laughs> โยเกิร์ต เข้ามาแบบแนวธีมกีฬานะเพลง เอ็ม วี เพลงเนี้ย นี่นี่แล้วตานี่นี่นี่ อุ้ยอุ้ย <laughs> ใจไม่ดีเนี่ย เหมือนแบบเหมือนแบบเป็นแบบเป็นเหมือนแบบเป็นโค้ชแบบคอยคุม <laughs> ทุกคนก็แบบ อะไรก็ไม่รู้เว้ย นิกกี้ อืม โอ้โหโย อืม นี่มีจดหมายจดหมาย โหเหมยช็อตนี้สวยมาก อุ้ย นี่ เออละตาเออเออเต้น อุ้ย คือเห็นละตามาเต้นใน เอ็ม วี อีกครั้งรู้สึกแบบ มันแบบ <laughs> อุ้ย ทำหน้านะ อืม ละตาเธอร้ายนะนี่นี่อย่าไปแย่งเหมยสิ เออเออ <laughs> ร้ายกาจจริงๆเลย อืมจิ๊บอุ้ยละตาไอ้ไอ้นี่เมื่อกี้ไอ้ไอ้นี่ที่เห็นเห็นอยู่เห็นเห็นหลุดมาอยู่ตอนเห็นตอน teaser อยู่ ที่ว่าเขามีรูป cap cap กันมา โอ้โหแล้วตาออก แล้วตาออกเยอะมากเลยรู้สึกปลื้มใจ คือได้เห็นรอยยิ้มละตาใน เอ็ม วี แบบนี้อีกครั้งหนึ่งรู้สึกแบบ มันตื้นตันใจทุกคนแบบ <laughs> วิโอ้โหอือหืออือหือโยโอ้ใจโอ้โห ละตา ไอช็อตที่แบบ ใจละลายหมดแล้ว นี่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 จดหมายจดหมายโอ้โหโอ้โห อืม <laughs> ตากระโดดยิงยิง โอ้ เอ็ม วี นี้แบบ member น่ารักเยอะโอ้โหแล้วตา อืม อืม ผมชอบชุด เอ็ม วี นี้นะ มิลตาน่ารักมากโอ้โหเหมย โอ้พี่แองเจิลแบบอือหือ ชอบโลโก้เพลงนี้มากเลยเออ เฮ้ยไอ้ใครอ่ะเฮ้ย อ๋ออาจารย์มาแบบเฮ้ยเล่นอะไรกันน่ะ <laughs> แล้วตามไปไหนละโอ้วิ่งมานู่นละ เออ <laughs> แล้วตาวะโอ้ โอ้ทุกคน ผมผมรู้สึกแบบ ไอ้ให้ความรู้สึกแบบแบบแรกที่พอจนจากที่ดูจบนะนี่จบยังจะบอกว่า เอ็ม วี เนี้ยนะให้ให้แบบเรารู้สึกแบบเราได้เห็นละตาแบบเกือบทุก airtime อะรู้สึกว่าเราขอบคุณมากเลยที่แบบว่าให้ให้ airtime ละตาแบบ เกือบทุกๆช็อตของ เอ็ม วี รู้สึกแบบน่ารักอะมันแบบ แล้วส่วนเนื้อเพลงก็เนื้อเพลงมันก็ยังคงเป็นเหมือนตามมาตรฐาน บี เอ็น เค ทุกคนก็สำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันก็เหมือนมาตรฐาน บี เอ็น เค ไม่ได้มันไม่ได้มีความรู้สึกว้าวก็เหมือนเหมือนเดิมเหมือนที่ผ่านๆมาแต่ละซิงเกิลซิงเกิลอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่อง mood ของ เอ็ม วี อะไรเงี้ยหรือแบบสีสันอะไรเงี้ย ผมรู้สึกเขามีการพัฒนาเพิ่มขึ้นจากครั้งที่แล้วเยอะนะครั้งที่แล้วที่ผมดูครั้งสุดท้ายก็คือช่วง ดี อาร์ อ่าตอนช่วงซิงสิบเลย แต่ในเรื่องส่วนของ เอ็ม วี สีสันอะไรเงี้ยหรือแบบเสื้อผ้าชุดเซมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าผมชอบนะ ผมกำลังคิดว่าถ้าสมมติอะซิงเกิลนี้นะมาในธีมแบบความรักแบบนี้ผมว่าเพลงต่อๆไปก็ต้องเกี่ยวกับความรักอะไรแบบเนี้ยเรื่อยๆแล้วเออมันก็เลยแบบน่าสนใจว่าเพลง Under Girl กับเพลงแบบเพลงหลักอะมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่ามันจะเป็นไงผมผมรอดูเพราะเห็นเขาบอกว่าในตามไทม์ไลน์คือว่าเขาจะปล่อย ซิงเกิลซิงเกิลในสองตลอดทั้งเดือนเลยนะครับอ่าซึ่งเดี๋ยวก็จะต้องมีรายละเอียดงานจับมงงานจับมืออะไรเงี้ยอีกเยอะแยะอืม เตรียมเสียเงินกันอีกอะทุกคนตามนั้นนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ reaction ในวันนี้แล้วก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนนะครับว่าใน เอ็ม วี เนี้ยคุณแบบเฮ้ยรู้สึกยังไงบ้างกับ เอ็ม วี นี้เขาแบบมีอะไรบ้างมีจุดไหนที่คุณชอบใน เอ็ม วี นี้มีแบบ moment ไหนบ้างหรือแบบว่าอ่าช็อตไหนที่คุณดูแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันเกินปุยมุ้ยอ่ะ ก็ลองมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนดูแล้วก็ดูว่าเออ member คุณโดน member คนไหนตกจาก เอ็ม วี หรือเปล่าส่วนตัวผมก็แบบแอบโดนเหมยกับโยเกิร์ตแบบตกนิดๆนะฮะตกนิดๆตกนิดๆแต่ว่าโดนช็อตละตาได้แบบง่ำอย่างเงี้ยแบบ เอาใจไปเลยจ้าเอาไปเลย <laughs> ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ไปละบาย